โอ้บ่มันกบกินตะเว้นหรอกติ
อ๋อ บักบักบัก
ตีผู้นั้นตีผู้นี้บ่ซองบ้องจะของ
ว่าจังอัน
บ่จังไหนจังคือลิงแท้
โอ้ย
แล้วไปว่าเราคือลิงคือลิงเดี๋ยวก็เครียดอีกแล้วมัน
กูบอก
ผู้ใดออกมากับลิงผู้ใดออกมากับลิง
เออ
เราก็เลยคือลิงใช่ไหม
คือหยางสัน
คือชะนีไหมฮะ
อันไปยังไงบ้างจะได้ก่อน
อันสิมาล่ำเลียงห้อยปานดำจ้า
เอาคนละคณะทีเดียวเลย
คณะเดียวกันนี่ล่ะเพิ่นมารู้เรียงจ้า
เอ้า
พี่พี่บุญสู้
ฮะเลิกว่าละ
โอ้ยอันนั้นมันบุญสู้ห้างแล้วตัวนั่นน่ะ พี่บุญสู้จ้า
แม่นี่โลกคือว่าให้ร่ำเรียนปาตาจะละ
ขอรับปานดำก็แจ้งนาแล้ว
พอกูแต่งตัวเป็นพระเอกแล้วแม่
ก็เปลี่ยนได้อยู่ต้องเป็นอาจารย์พุนา
ฮะ
เป็นเป็นบุญสู้ให้ได้เด้อ อะไรที่มีหัวควนกันเหรอ
ยื่น ยื่น ยื่น
อืมเรื่อง
ยื่น
โอ้ยแย่จังสิ
ที่ไหนป่านก็จ้า
โอ้จ้าปานจ๋า
จ้า
ย่าจะไปบอกเขาสอขอนแก่นเด้อ
เป็นยังจ้า
เขาสเบอร์ขึ้นรถ
ว่าให้คืนเขากันสิขอคัดซี่ไปคือเก้าหันละจ้า
โอ้ย
สิให้ฉันเป็นหยังก่อ
บุญสู้
โอ้ยปากนี่
เป็นยังไงได้จ้า
เป็นหยังก็เป็นบุญสู้
เป็น เป็นปากนี่เป็นปากนี่ปานดำกุยเศร้ากินอ้อมมองหอย
ให้เป็นบุญ
เป็นได้ด้จ้า
ถ้าจะเป็นก็ถ้าจะให้เป็นก็ลงทุนจังหน่อยเนี่ย
ลงทุนอย่างจ้า
จ้างตัว
เขาเป็นเขาหักกันยังไงคือบอกใกล้ๆกันแน่เลย
จ้า
จ้างพระเอก
อย่าสูบใจ จะจะให้จ้างบ่จ้า
เออเดี๋ยวนี้มันกำลังเป็นประกาศนะ
มีร้อยเดียวนี่เราก็จะซื้อขี่กินซะ
เอา โอ้ย
เอากับใครก็บ่ได้เลยแหละ
ช่วงนี้มันยังย้อนขี่เลย
เอาเบียร์ไปพี่ไปพี่
บาน
เราไปอยู่คนก่อนเขาบ่ทันล่ำ
เอาพี่ไปพี่กันให้เขาล่ำกัน
เก่งขึ้นเหลือจะฝ่าวหลาย
โอ้คือพระเอกเนี่ยพระเอกต้องอยู่พี่
เอาว่าได้เป็น
ที่บอก
เฮ้ยไอ้บ่มีหวานมีส้มจังเลยเว้ย
ว่า เออเอาเป็นคือเป็นนั่นนั่นบาดเนี่ย
โอ้ยจากไปใกล้อีนั่นเราเป็นไง ตาเสียเลยแก
เอาแล้วเราย่างไปสักทีนะ โอ้คือลิงเหยียบไฟเนาะ
จะไม่หลายแนวคือเราภาคต่ำนี่
เอามาบาดอีนางเอกมา โอ้ย
ป้า
เฮ้ยล่ำดีๆนะเว้ยคันล่ำดีวันที่จ้างไปเปิดร้านช่องวะ
พี่จ้า
อ่า
บ้านดำน้ำยางทงมาใกล้หมโพสี
ฟังเสียงมาต้องเบิ่งหน้านะพี่น้องนะ
ก็น่ายังบ่ทันมีสิส่งเพชรให้สมไทย
โอ้
บ้านสิไปเศร้าเล่นพ่อสีต้นไม้ใหญ่ เคยสาบานกันไว้จำได้ว่าบ่ลืม
มึงจะไปอยู่ใกล้หวยเด้อ อย่าบังคับเด้อเอาลุกจิ เขาปน
เมื่อนี้ท้องฟ้าคือเมฆลอยบังแสง
อ่ายังห้าในตัวคนอีกแล้ว
หมอลำนะ
ตัว ตัวคนยังไงอยู่เนี่ย
มันไม่มีจะใช้เลยความสูงนี่หอดขี้เมฆเลย
โอ้ยหมอลำ
โอ้ยก้าวถึงหุ่นสู้เท้า
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปว่าท่านเป็นลมอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ยังเนี่ยไม่ยังเนี่ย
หมอลำ
บ่ได้ก่อนรับคือกามารับอยู่เนี่ย
ตาแตกตีจะไหนจะมากูบ่ได้
เขาบ่ได้ตัวมาถือแม่มันบอกนี่สิแม่
นี่เด็กถืออยู่ดิกูได้กูได้แม่มันเนาะ
โอ้ย
อุ้ย ก้าวถึงหุ่นสู้เท้าเงาสาราร่องหลวงพ่ออาศัยวัดบ้านเจ้าพ่อพ่อให้ใส่กวงเขาเนี่ย
เอาเสียงนี้
ให้ท้องฟ้าคือเมฆลอยบังแสง
โอ้ ที่ให้นางเอกหรือพระเอกรับคนอยู่เนี่ย
บอกไม่ไฟรับเจ้าถ่ายสักคนพะไง
ไปไปด้วยเนี่ย
โอ้ยกูพระใจกูบ่รับนั่นแม่มันดอก
โอ้ย
เอาได้ร้อยนึงเลยเด้อ
เสียหายหมดที่ใส่พวกเรา
เอาไปแล้วน้ำข่อยขอเอาสองร้อยไปได้ขึ้น
ฮะ
เอาไปแล้วน้ำข่อยขอเอาสองร้อยเลย
รับที่ดอกรับที่ดอกลา รับซะ
บ้านดังเนี่ยพูดบ้านดังพะนะ บ้านดำยังก้มดานางวิลลงอยู่ห่มโพ
นางเอกมาส่งยังไงมาขึ้นหนังญี่ปุ่นแท้
หนังยังก่อน
หนังญี่ปุ่น
บาน บาน ตาย โอ้ย
เป็นลมแล้ว
ตาย
ลงศาลามาเฝ้าเห็นภาพอย่างเต็มตา
บาน
ไอ้บุญสู้ ไอ้บุญสู้สิไอ้บุญสู้ บ้านที่เรียกบุญสู้สิ
โอ้ยไอ้ขึ้นกันไอ้ขึ้นหอดเธอ
ไอ้บุญสู้
เออกูก็ต้องเอาเงิน ไปไหน
สู้
ไปไหน
เอาเย็นจันสีจะบ้าหรือเปล่าเออไอ้จันสีจะไปยุ่งไง
เบิดแล้ว
กูว่าอะไร
ไอ้บุญสูเฮาต้องเจรจากันเรื่องมันบ่ทันแล้ว
จันสีจะขึ้นไม่เห็นกับ
จากสิทำจังใดแล้วน้องสาวโตนั่นมันเลิน
ผู้บ่าวป่านนี่
บอกไปมากผู้อื่น
เอาไปเห็นจันสีกับผู้บ่าวป่าน สิรับได้บ้าเนี่ย
เออเดี๋ยว
เออ
กูแห้งแซ่บแล้วคุณว่าจ้างแล้ว
เป็นยัง
เป็นยัง
กูแห้งหัวพระเอกกูว่าแม่งลูกชิ้นเอง
โอ้ย
กูจะเช่ากินหัวลูกชิ้นเองด้วยซ้ำไป เช่า
บอกพ่อมึงเอาไปขายซะกันลูกชิ้นเองเลย
มันกะแม่นพวกเขานั่นละ
เล่นเล่นเล่น
บอกไปมากผู้อื่นไอ้บุญสู้ผู้นี้อย่าฝันพอสิแต่งงาน
เอา
มึงสั่งมาหนาด้านหาจากเรื่องอัปปี จันสีอายเต็มที่พ่อแม่พี่ตระกูลฉัน คนคือกันยานาเรือแห้งลงสะพานอีปานบาสิมาแท
อย่าเฮ็ด
ไอ้บุญสู้มึงอย่ามาหวังแบ่งแย่งเอาหนาดื้อดื้อสิมาตื้อต่างก็อาย
น้องน้อง
โทษโทษโทษเอาละมาเนี่ยกูตกไก่
มึงเป็นยังไง กูบอกหลายเทียแล้วมันบอกว่าไอ้บุญสู้ผู้หนาคือลิงอยู่วัดนี่นะเท่
เอาออกจะเป็นตกบอกนี่เอามาทั้งหลังเอามาทั้งหลัง
เฮ็ดบาปเฮ็ดเวทน้องแท้จันหี
จันสี
ว่าที่วางสั้นละมันหลุยกันสิเมื่อเห็นน้องไปทั่วทั่วที่ทั่วเด็ก
อีป่าน อีป่าน มันอีป่านไหมวะนี่ จะสี
บักปูคุณ
สมองเสื่อม
โอ้ย กูจิกหัวที ใช่เอาแม่กันมา
ไอ้บุญสู้ผู้ดีน่ะผู้บ้าโก
โอ้ย
ผู้บ้าโก ผู้บ้าโก ผู้บ้าโก
โอ้ ป่านอะป่านมาบอกนะป่านเห็นไหมนี่คนจำน้ำเนี่ยเห็นมันมีป่านอยู่หน้าผากเนี่ย
ป่านอยุดผากนี่นะมึงอ้างว่าเป็นผู้บ่าวมึงอ่ะ
แม่
โอ้ย
จะเสีย
โอ้ภาษาว่ามึงมีอยู่หน้าผากกูเห็นมีอยู่ด่า
ไม่ยังหลังนางเอก ไปยังนางเอก
ไปยืมปืนใหญ่บ้านไหนมาใส่
โยดากมึงมามาแม่นปาน
แม่นหยัง
พกมือ
วะ
อื้อหือ น้ำดำ ดำดีนะเธอ ถึงดำพี่ก็ดำแต่ดาก ไม่ได้ดำหนวดปากดำแต่ดากกับหี
ไอ้บ้า ทองไอ้บุญสู้ให้เจ้าเรียกอะไรละบ้างป่านกับเมียจะสีเจ้าเสียผู้ใดเรียกว่า
น้องรุนแรงกว่ากูว่าอย่างไรที่กันละ
สู้อยากได้กูเป็นบ่ ไม่อยากได้ก็ดีหนี
ว่า
เฮ้ยไอ้เลือดจะก็เปิดแห้งแท้
เป็นหยัง
ไปนั่งดูนี่จะไหนจะตึงไปว่าคุณนะ
โอ้ยมันเปิดถังแก๊ส
กูไม่ได้โตด
ยังเอามานั่งคือกันตึง เย้เย้
บอกไป
ไปกันนั่งสิซึน
เป็นหยัง
ตึงหีกันมาได้ยัง
นี่
เป็นเบอร์จะได้ดอกมือ
บ่ต้องมือนี่บ่ต้อง
เป็นยังไง
สามเพลงรวด
สามเพลงมาได้ป่ะ
จ้า
โอเค
กันคนจะไปแก้ไหน
ชมรมสาวผัวเผลอค่ะ